ยุคภัยธรรมชาติที่รุนแรง โลกที่เราอยู่มีภัยนานาประการอันเป็นผลกระทบต่อชีวิต ทำให้ได้รับความทุกข์จากภัยธรรมชาติเป็นอย่างมากทีเดียว หลายชาติในอดีตได้เจอกับภัยธรรมชาติมาแล้ว เมื่อเกิดมาในชาตินี้ ขณะที่ภัยธรรมชาติยังไม่มาถึงตัวเรา ก็ไม่มีความรู้สึกเป็นทุกข์ แต่อีกไม่นานนัก เมื่อเราได้มาเกิดในโลกนี้อยู่บ่อยๆ ชีวิตก็จะต้องเจอกับภัยธรรมชาติอย่างนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เรื่องภัยธรรมชาตินี้จะมีเกิดขึ้นในโลกมนุษย์มากขึ้น และมีความรุนแรงมากขึ้น ในยุคต่อไปจะมีความรุนแรงเป็นอย่างมาก จะไม่มีใครๆในโลกนี้เอาชนะภัยธรรมชาตินี้ได้แต่อย่างใด ภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้นในตัวมันเอง เป็นภัยธรรมชาติที่มีอยู่ประจำโลกมาแต่กาลไหนๆ เมื่อโลกนี้ได้เกิดขึ้นมานานหลายล้านล้านปี ถึงกาลสมัยเปลือกโลกเสื่อมหมดคุณภาพลง เกิดขึ้นในสถานที่ไม่มีมนุษย์อาศัย และเกิดขึ้นในสถานที่มีหมู่มนุษย์อาศัย จะเกิดขึ้นน้อยหรือเกิดขึ้นอย่างรุนแรง ขึ้นอยู่ตามกฎเกณฑ์ของโลก ภัยธรรมชาติที่จะกล่าวต่อไปนี้ เป็นภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นในช่วงที่อายุขัยของมนุษย์ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปี จะทำให้มนุษย์ทั้งหลายได้ตายไปเป็นจำนวนมาก หากมนุษย์มีอยู่ในโลกประมาณ สองหมื่น ล้านคน จะมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้น มนุษย์จะล้มตายจากภัยธรรมชาตินี้ จะหาที่หลีกหนีไม่ได้ จะมีชีวิตอยู่รอดได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกสบายเหมือนยุคปัจจุบัน ภัยธรรมชาตินี้จะเกิดต่อเนื่องต่อกันยาวนาน จะหลบจากภัยธรรมชาติในจุดหนึ่งได้แล้ว ก็ไปเจอกับภัยธรรมชาติอย่างอื่นอีก ภัยธรรมชาตินี้มีอยู่เป็นจุดใหญ่ แปด จุดด้วยกันคือ หนึ่ง วาตภัย จะเกิดลมพายุใหญ่ทั้งบนบกและในทะเล สอง อุทกภัย จะเกิดน้ำท่วมอย่างรุนแรง สาม ธรณีภัย จะเกิดแผ่นดินถล่มและแผ่นดินไหว สี่ อัคคีภัย จะเกิดความแห้งแล้ง ไฟไหม้ป่า ส่วนภัยธรรมชาติอย่างอื่นก็จะเกิดตามมา เช่น ห้า มลพิษภัย จะเกิดมลภาวะที่ร้ายแรง มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสัตว์เป็นอย่างมาก หก โรคภัย จะเกิดโรคระบาดนานาชนิด เจ็ด อาหารภัย จะเกิดการอดอยากในอาหาร แปด โจรภัย ภัยจากกลุ่มคนพาล ปล้น จี้ ลักขโมย ภัยธรรมชาติทั้งหลายนี้จะทำให้มนุษย์ในยุคนั้นอยู่ด้วยกันด้วยความเดือดร้อนเป็นทุกข์อย่างมากทีเดียว ทั่วทุกมุมโลกจะมีภัยธรรมชาตินี้เกิดขึ้นเหมือนกันทุกประเทศ ทุกเขตแดนจะไม่มีใครช่วยเหลือกันได้เลย ล้วนแล้วแต่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาตินี้อย่างทั่วถึงกัน ภัยธรรมชาตินี้จะเกิดมีทุกฤดูกาล ฤดูแล้ง ฤดูฝน ฤดูหนาว จะเกิดขึ้นต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ เกิดขึ้นในที่ไหนจะทำให้เกิดความเสียหายในที่นั้นๆเป็นอย่างมากทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วาตภัย เป็นภัยที่มาอันดับหนึ่ง ถ้าไม่มีฝนตกลงมา ลมก็จะพัดพาเอาน้ำมหาสมุทรเป็นคลื่นขนาดใหญ่ ทำให้เรือน้อยใหญ่ ไม่สามารถจะวิ่งฝ่าคลื่นน้ำขนาดใหญ่ไปได้ เรือพวกพ่อค้าวานิชที่เคยส่งน้ำมัน ส่งอาหารจากประเทศนั้นไปสู่ประเทศนี้ ก็จะจอดนิ่งในทันที ถ้ามีบ้านเรือนที่ปลูกใกล้ชิดกับชายฝั่ง ก็จะมีผลกระทบอย่างแน่นอน ประชาชนจะมีความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก นี้เป็นส่วนหนึ่งที่วาตภัยจะทำให้น้ำในทะเลเกิดความแปรปรวน จะเป็นอยู่อย่างนี้ติดต่อกันยาวนาน ต่อเนื่องกันทั้งกลางวันและกลางคืน ลมที่อุ้มเอาน้ำทะเลให้เป็นคลื่นขนาดใหญ่พัดไปมา ประชาชนที่อยู่ใกล้ฝั่งทะเลจะมีความเดือดร้อน ซึ่งเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมานี้ ประชาชนได้รับผลกระทบจากลมที่พัดเอาน้ำทะเลทำให้เกิดความเสียหายมาแล้ว ในช่วงต่อไปไม่นานนัก มนุษย์ที่อยู่ริมฝั่งทะเลก็จะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน จะทำให้ทรัพย์สินเสียหาย และมนุษย์ล้มตายเป็นจำนวนมากทีเดียว นี้คือน้ำท่วมอันเกิดจากลมเป็นต้นเหตุ วาตภัยที่เกิดขึ้นในตัวมันเอง ไม่มีน้ำทะเลและไม่มีฝนตกลงมา ลมนี้จะพัดพาไปในทิศทางต่างๆของตัวลมเอง ไม่มีสิ่งใดๆจะไปขัดขวางห้ามได้ ถ้าพัดเข้าไปในป่า จะทำให้ต้นไม้น้อยใหญ่หักโค่น ทำลายทรัพยากรป่าไม้เป็นอย่างมาก ถ้าลมนี้ได้พัดเข้าที่ชุมชนอยู่อาศัย จะทำให้บ้านเรือนพังพินาศไป คนจะขาดที่อยู่อาศัย หรือล้มตายเพราะอาคารบ้านช่องพังทับถม ลมที่ว่านี้จะมีชื่อตามที่มนุษย์ตั้งชื่อให้อะไรก็ไม่สำคัญ ข้อสำคัญคือความรุนแรงของลมแต่ละอย่างจะทำให้เกิดความเสียหายเหมือนกัน วาตภัยจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งทั่วทุกหนทุกแห่งทุกมุมโลก มนุษย์จะมีความทุกข์เดือดร้อนเพราะลมไม่น้อย เงินของรัฐบาลจะสร้างบ้านที่พักอาศัยให้ทุกครอบครัวจึงทำได้ยาก เพราะบ้านได้พังเสียหายเนื่องจากลมที่มีความรุนแรง จึงยากที่จะได้รับความสงเคราะห์ให้ทั่วถึงได้ ในเหตุการณ์อย่างนี้จะมีผลกระทบจากลมอย่างรุนแรงในภายภาคหน้าโน่น วาตภัยเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ถ้ามีฝนตกลงมาจะเป็นพลังบวกกับลมอย่างรุนแรง ถ้าฝนตกมาแรงและลมก็เกิดขึ้นอย่างรุนแรง จะทำให้เกิดน้ำท่วมในที่ต่างๆอย่างกว้างขวาง ถ้าบ้านปลูกในที่ต่ำ น้ำก็จะท่วมอย่างหลีกหนีไม่ได้ ทั้งลมก็พัดทำให้บ้านเรือนเกิดความเสียหาย ทั้งน้ำก็ท่วมบ้าน ทรัพย์สินทั้งหลายเกิดความเสียหาย เรียกว่าสิ้นเนื้อประดาตัว ไม่มีทรัพย์สมบัติใดๆ พอจะนำเอาติดตัวมาได้เลย คนก็จะล้มตายเป็นจำนวนมาก จึงยากที่จะพึ่งใครๆได้ หน่วยงานราชการและหน่วยงานอื่นๆ ที่รับผิดชอบก็ถูกภัยธรรมชาตินี้ทำลายเช่นกัน ข้าวปลาอาหารน้ำดื่มจะพากันอดอยากเป็นอย่างมาก เครื่องบริโภค เครื่องอุปโภค เสื้อผ้ายารักษาโรค จึงยากที่ทางรัฐบาลจะให้ความช่วยเหลือได้ ความทุกข์เพราะสิ่งเหล่านี้ก็แสนสาหัสอยู่แล้ว หากคนในครอบครัวมีการพลัดพรากจากกัน หรือได้ตายไปเพราะภัยพิบัตินี้อีก คนทั้งหลายก็จะเพิ่มทวีความทุกข์เดือดร้อนยิ่งขึ้น ในช่วงนั้นจะเรียกร้องให้ใครๆมาช่วยเหลือเราจึงเป็นไปได้ยาก เพราะทุกคนก็ได้เจอกับภัยธรรมชาตินี้เช่นกัน ในเหตุการณ์อย่างนี้นับแต่จะมีความรุนแรงมากขึ้น ในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็เริ่มเกิดภัยธรรมชาตินี้ให้เห็นกันอยู่แล้ว ซึ่งจะมีความรุนแรงมากขึ้นและเกิดบ่อยขึ้นดังที่เห็นกันอยู่ขณะนี้ ภัยธรรมชาตินี้จะเกิดมีความรุนแรงในภายภาคหน้า ในอดีตหลายล้านปีที่ผ่านมาก็ได้เกิดมีภัยธรรมชาตินี้มาแล้วหลายครั้ง จะเกิดขึ้นในช่วงมนุษย์มีอายุขัยขาลง มีอายุขัยต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปีเป็นต้นไป ภัยธรรมชาติก็จะเริ่มก่อตัวเกิดขึ้นเรื่อยๆ เกิดขึ้นน้อยบ้างมากบ้าง และเกิดขึ้นอย่างรุนแรงบ้าง จะมีผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ทั้งลมและฝนที่เกิดต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน ทั้งอากาศก็แปรปรวนในที่ทั่วไป ทำให้เกิดเป็นภัยธรรมชาติ เป็นวงกว้าง ทุกมุมโลกทั่วถึงกันทุกประเทศเขตแดน เครื่องบินที่เคยเหาะเหินเดินอากาศ ก็ไม่สามารถที่จะเดินไปไหนได้ เครื่องบินเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกของชีวิต ในการเดินทางไปต่างประเทศนั้น ประเทศนี้ก็จะสิ้นสุดลงไปตามยุคสมัย รถเรือที่เคยให้ความสะดวกในการไปมา ก็จะพากันจอดอย่างสนิท จะวิ่งไปมาไม่ได้เลย มนุษย์จะอยู่เป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ ใครอยู่กันที่ไหนก็อยู่กันไปที่นั้น จะส่งข่าวสารติดต่อกันด้วยวิธีใด ก็จะติดต่อกันไม่ได้เลย